อะไรอย่างไรเรียกว่าปฏิบัติธรรม เรามาดูรากศัพท์มันดู คำว่าบัตรเนี่ยแปลว่าเฉพาะหน้า เฉพาะหน้าก็คือประสบการณ์ตรงปัจจุบันขณะซึ่งมีหลักฐานยืนยันรองรับคำว่าปฏิแปลว่าเข้าไปประจักษ์เข้าไปดูมันนั่นเองส่วนธรรม ก็มีสองอย่าง คือรูปธรรมกับนามธรรม คือมีลักษณะเป็นธรรมะธรรมนิยามเนี่ยลักษณะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทนอยู่กับที่ไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนดังนั้นการปฏิบัติธรรมก็แปลว่าเข้าไปประจักษ์ความจริงของรูปธรรมกับนามธรรมตรงปัจจุบันขณะซึ่งมีหลักฐานรองรับอยู่ การที่มาปฏิบัติธรรมหรือมาเรียนธรรมะจริงๆเพื่อนำไปใช้กับชีวิตประจำวันนะไม่ได้มาใช้ที่วัดหรอก ใช้กับชีวิตประจำวันทุกขณะตั้งแต่ตื่นนอนอยู่ในบ้านในหน้าที่การงาน แต่ถ้าขึ้นต้นผิดนะเหมือนเข้าซอยผิดเนี่ย เข้าซอยผิดเนี่ยมันจะไปถึงจุดหมายเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลยต้องเข้าซอยให้ถูกตั้งแต่ ปากซอยเลยนะอย่างคำว่าการปฏิบัติธรรมก็ดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบางคนที่ว่า ไปวัดมาไปปฏิบัติธรรม แล้วก็ชอบกลับไปคือไปวัดไปปฏิบัติธรรมมา คือหลวงพ่อเนี่ยเป็นเด็กๆที่สนใจธรรมะตั้งแต่เด็กๆ 7-8 ขวบมีพื้นฐานปฏิบัติธรรมเองล้มลุกคลุกคลานมาตลอดกว่าจะมาเข้าใจอย่างแท้จริงนะว่า คำว่าปฏิบัติธรรมคืออะไรปฏิบัติอย่างไรเนี่ยปาเข้าไปร่วม50 อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห แสดงว่าไอ้ที่หลงทางเนี่ยมันมีเยอะมากเพราะเราก็ไม่รู้นะตามเฮเฮเข้าไปว่าที่นู่นดีที่นี่ดีหรืออะไรที่แปลกๆ ตรงนี้มีฤทธิ์มีนู่นมีนี่ก็ไปส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมามีประสบการณ์จากความหลงผิดด้วยตัวเอง จึงเอาเรื่องที่หลงของหลวงพ่อเลยแหละมาเล่าให้พวกเราฟังแล้วก็ไอ้ที่ทางที่ถูกมันเดินแบบไหนมันเป็นยังไง เอาก้าวแรกคำแรกเลยนะ คำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ คำนี้คำเดียวเนี่ยทำความเข้าใจให้ถูกถ้าคำนี้ถูกคำเดียวนะที่เหลือนะจะไปสู่เป้าหมายยังถูกต้องหมดเลยแต่ถ้าคำนี้พลาดมันไปไม่ถึงจุดหมาย มาแยกทีละคำดูก่อนนะ จะได้เข้าใจ คำว่าบัตรแปลว่าเฉพาะหน้า คำว่าเฉพาะหน้า หมายถึงปัจจุบัน ปัจจุบันขนาดนี้ทำไมถึงต้องปัจจุบันเพราะว่าตรงนี้มันมีหลักฐาน มันมีหลักฐานจากประสบการณ์ตรง ถ้าไม่มีประสบการณ์มันจะไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างเขาไปสอนนู่นสอนนี่เราไม่มีประสบการณ์ตรงในสิ่งนั้นเราก็จะไม่เข้าใจเขาเล่าว่าเหาะได้เป็นอย่างนี้แต่เราไม่มีประสบการณ์ตรงเราก็จะสงสัยไหม เรื่องธรรมะก็เช่นเดียวกันโยมมันมีประสบการณ์ตรงนะเพราะว่ามันมีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานรองรับมันไปนั่งคิดเอาเองไม่ได้เนาะ เห็นไหมคำว่าบัตรคำเดียวนะ ส่วนคำว่าปฏิเนี่ย แปลว่าการเข้าไปประจักษ์ ก็แปลว่าการเข้าไปดู หรือเข้าไปรู้ทีนี้เครื่องมือในการดูการรู้เนี่ยมันต้องมีคุณภาพเท่านั้นเองเครื่องมือตัวนี้ก็เลยมี2ตัว เห็นไหมก็คือสติ กับสมาธิเนี่ยเพื่อทำให้เกิดไอ้ตัวปัญญาส่วนไอ้หลักฐานที่เข้ามารองรับเพื่อเห็นความเป็นจริงตัวเนี้ย ก็มี2ตัวเหมือนกันที่เรียกว่าธรรมก็แยกมาเป็น รูปมาธรรมเห็นไหม กับนามมาธรรม ซึ่งก็คือกายกับใจแต่ทั้งสองตัว มีสองคำเหมือนกัน คือเรียกว่าธรรม หรือลักษณะมันเป็นธรรมะคือลักษณะของความจริงซึ่งมีหลักฐานในประสบการณ์รองรับลักษณะมันเป็นยังไงในรูปกับนามนี่ระหว่างนั่งอยู่นี่มีประสบการณ์อะไร เมื่อย <laughs> เห็นไหมเมื่อยมีมาก่อนไหม
ไม่มาก่อน
ไม่มาก่อนมีการเห็น ใครเห็น
ดวงตาเราครับ
แน่ใจเหรอเดี๋ยว จะต้องควักลูกตามาใส่ถาดแล้ววางไว้ที่หน้าจอนี่ เห็นไหม เนี่ยเพราะเราไม่สามารถเข้าไปประจักษ์อย่างแม่นยำนี่เครื่องมือเราไม่ดีพอแล้วก็หลงคิดเองว่าลูกตามันเห็น <laughs> ใช่เหรอ งั้นคนตายก็มีลูกตาเหมือนกันสิเขาจะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นถ้าเราก้าวพลาดตั้งแต่ก้าวแรกอย่างเงี้ยเข้าซอยผิดตั้งแต่ซอยแรกเนี้ยแน่นอนไม่ไปถึงจุดหมายหรอก <laughs> เพราะความจริงมันเริ่มผิดเพี้ยนตั้งแต่ก้าวแรกแล้วเห็นไหม เห็นไหมเข้าไปดูประจักษ์ความจริงที่ว่าตกลงใครเห็น ลูกตาเป็นแค่เครื่องมือเหมือนแว่นตาเป็นแค่เครื่องมือแว่นตาเห็นด้วยตัวเองไม่ได้ลูกตาเป็นแค่เซลล์ประสาทแต่มันมีการสัมพันธ์ของสายสัมพันธ์ที่ประกอบกันทั้งร่างโดยมีสายไฟฟ้าเหมือนเครื่องฉายเหมือนเครื่องบันทึกเทป มันมีสายไฟฟ้าต่อเนื่องทั้งหมดสายไฟฟ้านี่ก็คือพลังงานเล็กๆเมื่อเช้านี้มีคนเอาไอ้ลูกหินที่เป็นแม่เหล็กอะ เวลาอยู่ใกล้กันจะดูดตึ๊บเข้าหากันเนื้อพลังงานในธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้งหมดเลยนะโยมมีพลังงานฟ้าผ่าฟ้าร้องกระแสไฟฟ้าธรรมชาติพลังงานสนามแม่เหล็กในธรรมชาติพลังพายุทอร์นาโดที่เคลื่อนไหวในธรรมชาติหรือพวกอยู่การไฟฟ้าถ้าไปที่อเมริกาหลวงพ่อเคยไปแถวแกรนด์แคนยอนขับรถไปเป็นฆราวาสนะ ไปแวะเขื่อนฮูเวอร์อย่างนี้เห็นไหมมันก็เอาพลังงานน้ำเนี่ยเอาความเคลื่อนไหวเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นพลังงานกลใช่ไหมเช่นเดียวกันในร่างกายนี่ก็เช่นเดียวกันเนี่ยมันก็เอาพลังงานจากความเคลื่อนไหวธรรมชาติจากแสงแดดจากสายลมจากสายน้ำพลังงานน้ำตกก็มีนะพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีผนังโซลาร์เซลล์เก็บเอาไว้มีพลังงานลมพลังงานของธาตุดินที่เคลื่อนไหวก็มีแล้วก็เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาในทั่วร่างกายเต็มไปหมดแล้วมันผ่านจอประสาทเนี่ยทำให้เกิดการเห็นเห็นไหมเราก็ไปสรุปเอาเรียกว่าวิญญาณบ้างอะไรบ้างต่างๆจริงๆแล้วมันก็คือนามธรรมตัวหนึ่งซึ่งเปลี่ยนเป็นพลังงานปฏิกิริยาหรือพลังงานกลหรือสนามพลังงานเรียกว่าการรับรู้แต่เพราะเราเคยชินที่จะแบบมองอะไรแบบประมาทหรือว่าสะเพร่า ตอบเอาแบบง่ายๆคว้าอะไรได้ก็ตอบเลยไม่ได้ขาดการวิจารณญาณในการเข้าไปประจักษ์ความจริงอย่างนี้เป็นต้นเราถึงต้องมาเริ่มเรียนเริ่มต้นนับหนึ่งให้ถูกต้องไง คำว่าปฏิบัติธรรมคำเดียวนะ ทั้งสองตัวนี้มีลักษณะเป็นยังไงร่างกายนี่ที่เป็นรูปธรรมนามธรรม ทั้งสองตัวนี้มีลักษณะไม่ใช่ตัวตนมาก่อนนะโยมมันเป็นอนัตตา มันรู้จะเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนผสมที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนอะไรหลวงพ่อพูดถึงพลังงานนามธรรมก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรพลังงานที่เป็นรูปธรรมก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรเป็นส่วนผสมของธาตุสี่ซึ่งแสดงอยู่ตรงหน้าตั้งแต่ตอนหายใจตอนดื่มน้ำตอนนั่งอยู่นี่มีก้นกระทบพื้นมีมือถูกกันเห็นไหมธาตุมันกระทบกันแล้วเกิดพลังงานที่เป็นกระแสไฟฟ้าเข้าไปรับรู้แต่เพราะความไม่รู้เนี่ยมันก็ไปเหมาว่าแบบสะเพร่าว่าไอ้นี่เรารู้สึกไม่ใช่เรารู้สึกนะเป็นแค่ความรู้สึก ซึ่งไม่ใช่ตัวตนอะไรแล้วความรู้สึกเหล่านั้นหรือรูปธรรมเหล่านี้อยู่กับที่ไหม ไม่อยู่กับที่ เห็นไหมไม่เที่ยงนะมีความแปรปรวน มีความเปลี่ยนแปลงมีลักษณะเกิดดับไปเรื่อยๆไล่แบบไหนก็ได้นะเหมือนกันนะรวมถึง เป็นยังไงมันทนอยู่กับที่ได้ไหมความรู้สึกต่างๆไม่ได้ อย่างลิ้นกระทบรสเมื่อเช้ากินอาหารเสร็จความอร่อยหายไปไหนแล้ว กระทบปั๊บมันก็หายไปเห็นไหมที่หลวงพ่อบอกตะเกียกตะกายแทบตาย เพื่อจะไปแสวงหาอาหารอร่อยกินไปเห็นภาพสวยไปฟังเพลงเพราะผ่านในกามคุณห้าตกลงไม่มีใครได้เลยเพราะมันทนอยู่กับที่ไม่ได้รสชาติแตะลิ้นก็ปฏิบัติธรรมเห็นไหมไม่ใช่ว่ารอมาเรียนธรรมะตรงนี้นะระหว่างทานข้าวก็ปฏิบัติธรรมได้ จริงไหมทานแล้วอร่อยรู้สึกก็ชอบก็รู้ความชอบไม่ได้มีมาก่อน ไม่มีแล้วก็มีขึ้นมามีแล้วอยู่ตลอดเวลาไหมไม่มีมันเกิดจากเหตุปัจจัยเห็นไหมมันเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวใช่ตนมันมีส่วนประกอบให้มันเกิดมันก็เกิดนี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมนะโยมไม่ได้มานั่งหลับหูหลับตาเลยนะฮะระหว่างทานข้าวก็ปฏิบัติธรรมได้เห็นไหมระหว่างเดินเข้ามาก็ได้ระหว่างนั่งอยู่ที่นี่ บางคนส่วนใหญ่พื้นฐาน ของมนุษย์โดยทั่วไปจิตมันต้องเสวยอารมณ์ เอาที่มันเสวยอยู่ประจำก็คือกามคุณห้าที่เอาไปหารูปดูคือหาหนังดูบ้างฟังเพลงเพราะๆบ้างไปเที่ยวเล่นเดินดูอะไรตามห้างบ้างไปหาเพื่อนคุยบ้างไปหาผัสสะหาอะไรกินบ้างพอนั่งเฉยๆเนี่ยคนที่ไม่มีพื้นฐานของความตั้งมั่นเนี่ยอยู่ได้ประมาณแค่15นาทีจิตใจเริ่มล็อกแรกล็อกแรกแล้วพอไม่ยิ่งไม่มีอารมณ์ที่จะเสวยให้มันเร้าใจตื่นเต้นเหมือนผัสสะทางกามคุณ5ดูหนังแอคชั่น ที่มันรุนแรงเร้าใจมันชวนติดตามไหมแล้วพวกเราก็ชอบนะเพราะอะไรมันน่าติดตามทั้งที่เรื่องไม่มีอะไรเรื่องความขัดแย้งใช่ไหมความขัดแย้งของความรักของสงครามของผลประโยชน์แต่ทุกวันนี้ก็มีให้ดูไหมมี แล้วมันน่าติดตามไหมเพราะเราถึงชอบดูข่าวช่วงนี้เพราะมันน่าติดตามแต่พอธรรมะรู้สึกว่ามันจืดชืดอ่ะมันก็เกิดข้อสรุปเก่าๆยิ่งถ้าเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจนะจิตใจจะตื่นกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีความกระตือรือร้นเนี่ยเรียกว่าฉันทะมันได้เรียนรู้เรื่องตัวเองเรื่องความจริงจะได้รู้ว่าสิ่งเนี้ยเมื่อเรียนแล้วภายใน 4-5 วันแต่มันใช้ได้ตลอดชาติรวมถึงเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราในอนาคตในแต่ละวันแต่ละนาทีรู้ไหม ว่าออกจากวัดนี้ไปแล้วจะไปต้องไปตาย ไม่ทราบเหรอออกวัดนี้จะไปตายแน่นอนนะ <laughs> อย่างนี้ก็จะรอดนะตายแน่ๆนะแต่วันไหนไม่รู้นะ <laughs> มีแผนไหมโยม ว่าจะถูก10 ล้อ6 ล้อหรือรถทักหรือแท็กซี่หรืออะไรดีมีแผนไหมว่าวันไหนอย่างไร มีไหมไม่มีแล้วมีเครื่องมืออะไรจะช่วยเราได้ให้ปลอดภัยช่วยบอกหน่อยนะ เก่งมากนี่แหละที่พวกเราจะมาเรียนกันเครื่องมือคือตัวสติเราเรียนแนวทางไปก่อนว่าที่เราคำว่าปฏิบัติธรรมมันคืออะไรคือการเข้าไปประจักษ์ความจริงที่มีประสบการณ์รองรับของรูปธรรมและนามธรรม ใครกำลังคิดอยู่ ใครกำลังคิดเมื่อกี้นี้ว่าผมคิด นี่หลวงพ่อก็คิดไปได้สิไม่มีผม วันก่อนเดินขึ้นมานะ เขาคุยกันเรื่องนิทานเซนว่าเวลาเห็นธงไหวนะเขาจะเถียงกันว่าธงไหวหรือว่าลมไหว ใช่ไหมฝ่ายออกบอกไม่ใช่ทั้งธงทั้งลมจิตไหวหลวงพ่อก็เดินขึ้นไปได้หอบแค่บอกไม่ใช่กูไม่ไหวแล้ว นี่แหละของจริง <laughs> กูไม่ไหวจริงๆไอ้ธงหรือลมไม่เกี่ยวแต่เนี่ยกูไม่ไหว คุยสนุกนะที่บอกว่าผมคิดก็ไม่ใช่เหมือนกันเห็นไหมเพราะไม่เข้าใจนึกว่าเราคิดเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปประจักษ์ความจริงเฉพาะหน้าตรงประสบการณ์ที่กำลังทำงานเรามองเลยแบบสับเพร่าแล้วก็มองอะไรแบบรวบรัดตัดตอนคุ้นเคยเวลามองคนร่วมงานก็จะมองเห็นความจริงแล้วว่าเขาเป็นใครพอมองแบบความคุ้นเคยรวบรัดตัดตอนสรุป ใครคิดตกลง ใครคิดคำว่าผมขึ้นมา ลองเข้าไปดูซิว่าใครคิดคำว่าผมขึ้นมา
สติ
มั่วใหญ่เลยไม่โยม มาคว้าไปเรื่อยเลยว่าสติคิดสติก็ไม่ทำหน้าที่คิดเห็นไหมเนี่ยพอเราไม่เข้าใจความจริงเห็นไหม ใครคิดตกลง ผมก็ไม่ได้คิดสติก็ไม่ได้คิด มีคนข้างหลังตัวช่วยเยอะมากเลยบอกว่าจิตคิด นั่นมันหน้าตาเป็นยังไงเหรอจิตที่ไม่คิดเนี่ย ขณะที่โยมมองเรามองเข้าไปซิว่าใครคิดมองเข้าไปดูซิ โยมจะหามันไม่เจอเพราะอะไรรู้ไหม มันมาเปลี่ยนไปหน้าที่หาไงโยมมันไม่คิดไงพอเปลี่ยนไปที่หามันก็เลยหายไปเห็นไหมเพราะมันไม่มีตัวตนเมื่อเช้าคุยกันว่ามันไม่มีแล้วมันก็มีขึ้นมามีแล้วมันก็ไม่มีเนี่ยลักษณะของมัน เห็นไหม เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่เที่ยง ทนอยู่กับที่ไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนเวลาคิดเวลาตอบเอาอะไรมาตอบ ก็ไปคว้าเอาความจำมาสเปะสปะ <laughs> นึกว่าอันนี้เราแม่นแล้วแล้วก็ผมก่อนเลย <laughs> ต่อมาก็ไปคว้าเอาสติถ้าทางจะทำนี้น่าจะดูดีหน่อยทั้งหลายของดีก็อาจจะไม่ดีนะถ้ามันใช้ผิดประเภทคือใช้ไม่ตรงเวลาจริงไหมคำว่าสติเป็นคำที่ดีแต่ว่าน็อตกับสกรูเนี่ยมันเสียบกันไม่ลงตัวในเรื่องตรงนี้ว่าใครกำลังคิดบอกว่าสติคิด <laughs> พอเข้าใจคำนี้แล้วนะคำว่าปฏิบัติธรรมเราเข้าใจไหมจะได้รู้ว่าไปปฏิบัติธรรมที่วัดหรือปฏิบัติธรรมมันทำอย่างไรแปลว่าอะไร คือทั้งสองตัวเนี่ยทั้งรูปและนามเนี่ยมีลักษณะเป็นธรรมะ จึงมีคำว่าธรรมอยู่ต่อท้ายคือรูปธรรมและนามธรรมมีลักษณะเหมือนกันเรียกว่าธรรมนิยามเหมือนกันตรงที่ว่า มันเป็นไตรลักษณ์นั่นเองคือมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนตลอดเวลาหรือมันทนอยู่กับที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นทุกข์นั่นเองคำว่าทุกข์แปลว่าทนอยู่กับที่ไม่ได้หรือมันไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่อยู่ในบังคับบัญชา การที่ธาตุมันจะแปรปรวนธาตุที่มันจะไหลเข้าไหลออกระเหยไปต่างๆหรือถ้าในการที่มันจะต้องมีอายตนะแล้วมันจะต้องรับรู้เนี่ยห้ามการรับรู้ไม่ได้ห้ามการรู้สึกห้ามการจำไม่ได้ว่าเป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้นคือมันไม่ใช่ตัวใช่ตนอะไรแต่เราจะไปเรียนแตกแขนงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเราขึ้นต้นคำแรกให้ถูกต้องก่อนว่าคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยแปลว่าอะไรต่อมาแล้วเข้าไปเรียนสู่กระบวนการปัญญาอย่างในตัวรูปนามอย่างเงี้ยที่โยมถามเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในตัว สู่กระบวนการของไอ้ตัวปัญญาหลังจากที่มีเครื่องมือที่ดีแล้วจะเข้าไปเห็นการทำงานของรูปนามว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของมันมันทำงานได้อย่างไรนี่เป็นการขึ้นต้นหัวข้อว่าตกลงที่เราจะมาปฏิบัติธรรมหรือมาเรียนกันนี้ก็คือการเข้าไปดูความจริงนะของรูปและนามที่เรียกว่ากายและใจหรือหลงคิดว่ามันเป็นเรานั่นเองแต่เครื่องมือที่จะต้องเรียนเนี่ย ต้องเรียนเครื่องมือก่อนถ้าเครื่องมือมันไม่ดีการเห็นก็ไม่แม่นยำไม่ถูกต้องมันเป็นการเข้าไปทำงานวิจัยในการเข้าไปประจักษ์ความจริงของสิ่งที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรมหรือกายและใจเครื่องมือที่เราเรียนเนี่ยเครื่องมือมันไม่ดีเพราะอะไรเวลาที่เราเข้าไปวิจัยเนี่ย โยมคิดว่าคนทำงานวิจัยเนี่ยต้องมีใจเป็นกลางไหมเดี๋ยวหลวงพ่อให้ไปวิจัยเรื่อง พรรคการเมืองสองพรรคเนี่ยถ้าโยมอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจจะเป็นกลางไหมมันจะมีคติไหม ไม่เป็นกลางแน่นอนแต่ถ้าหลวงพ่อให้ไปวิจัยน้ำเนี่ยโยมคิดว่าโยมจะมีใจเป็นกลางได้ไหมกับน้ำในบึงน้ำที่ไหนได้เพราะว่ามันไม่มีคำว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องมันไม่มีคำว่าพวกเรา หรือเข้าไปวิจัยระหว่างบริษัทคู่แข่ง <laughs> สองอันเห็นไหมมันก็จะมีคำว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรที่มีคำว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องไอ้เครื่องมือนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีเริ่มมีความไม่เป็นกลางมีอคติมีลำเอียงเพราะว่าชอบเพราะชังโดยเฉพาะการวิจัยเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจที่เรียกว่ากายเราใจเราเนี่ยจริงไม่ใช่เรานะ แต่เพราะว่าเครื่องมือเราไม่มีความเป็นกลางเพียงพอพอเริ่มทำงานมันก็เริ่มมีอคติแล้วถ้าให้วิจัยน้ำ ตอนเช้าวันนี้เราจะออกมีการใส่บาตรรุ่งขึ้นเราก็จะมีไปใส่บาตรที่ถนนจะต้องเดินผ่านบ่อน้ำถ้าเยี่ยมเดินผ่านบ่อน้ำเราเห็นสายลมพัด ลอกน้ำไหวตัว พิ้วพิ้วลมค่อยมันก็ค่อย หรือเกิดมีก้อนหินตกลงไป มันก็เป็นวงอย่างนี้โยมคิดว่าเราโยมดูมันเนี่ยดูแล้วใจเป็นกลางได้ไหมสบายมากเลยมันไม่มีอคติใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีส่วนได้เสียกับน้ำที่การมีการเปลี่ยนแปลงแต่ให้ไปวิจัยเรื่องการเมือง หรือเรื่องบริษัทคู่แข่งหรือเรื่องตัวเรามันมีส่วนได้เสียในการมองท่าทีในการมองก็จะเปลี่ยนทันทีเนี่ยเครื่องมือที่เรียกว่าสติกับสมาธิจึงสำคัญมันต้องมีใจที่เป็นกลางตั้งมั่นเนี่ยของสมาธิลักษณะแบบนี้นะเนี่ยเราถึงต้องมาเรียนต้นทางแต่ถ้าวิจัยเรื่องน้ำยอมรับได้ไหมว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงเวลาถูกลมพัดและใจเป็นกลางไหมเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงถูกลมพัดดูน้ำก็เป็นกลางนะโยมมันก็ต้องไหวตัวตอนที่มีการกระทบใช่ไหมแต่พอเราดูจิตพอจิตมันไหวตัวคิดไม่ชอบเลยหรือมันฟุ้งซ่านไม่ชอบอีกแล้วอ้าว หรือได้ยินเสียงอะไรกลางคืนเหมือนน้ำนะถ้ามีก้อนหินตกลงไปหนึ่งก้อน มีคนโยนก้อนหินตกไปหนึ่งก้อนบนผิวน้ำน้ำก็จะกระชอกตัวขึ้นมา อย่าคิดว่าดอกผู้ระหงนะโยมไม่ใช่ดอกจบานะ มันกระชอกตัวขึ้นมาเสร็จมันก็ตกมาที่เก่า มีก้อนหินตกลงไปนะ ใจก็เช่นเดียวกันพอมีอะไรเข้ามากระทบแรงๆเหมือนมีก้อนหินมากระตกกลางคืนอย่างนี้ประตูปิดปั๊บใจจะเหมือนน้ำตัวนี้ไหมวาบขึ้นมาแล้วก็ ตกไปที่เก่าอย่างนี้เรียกว่าตกใจ มันมีอาการวาบขึ้นแล้วก็หายลงไปเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งใช่เราไหมไม่ใช่แต่พวกที่มีสติดูจิตเป็นมีสมาธิตั้งมั่นอ้าว นี่เป็นอาการอย่างหนึ่งของธรรมชาติเมื่อมีเหตุมากระทบมันก็มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างนี้กระแทกแรงก็ตกใจแรงอย่างนี้ถ้าดูอย่างนี้เป็นว่าความตกใจไม่ใช่เราตัวอื่นก็ไม่ใช่เรานะความหัวเราะก็ไม่ใช่เราความดีใจก็ไม่ใช่เราความเสียใจก็ไม่ใช่เราเหมือนอาการตกใจที่เป็นสภาวะธรรมแบบนี้หลวงพ่อวาดผ่านน้ำดูง่ายขึ้นไหมเพราะว่าเราไม่มีส่วนได้เสียแต่ถ้ากลางคืนมีลมกระแทกประตูดังปั้งแล้วก็มีลมแทรกไปตามช่องหน้าต่างหวีดหวิวครวญคราง รู้สึกมีเราไหม มีเราเป็นผู้กลัวผี ใช่ไหมเพราะมันมีส่วนได้เสียว่าถ้าผีเข้ามามันจะมาบีบคอเราใช่ไหมแต่ผีที่เป็นผีดีเป็นผีสปาแล้วก็เตรียมยาหม่องไว้บอกจะบีบทั้งทีนวดตรงนี้ด้วยกำลังคลายกล้ามเนื้อให้หน่อย ผีจะกลับไปเลยนะจะมาหลอกมันด้วยมันหลอกใช้เราอย่างนี้ เห็นไหมว่า เวลาที่เราดูสภาวะธรรมอย่างเช่นความตกใจในยามค่ำคืนมันไม่เหมือนกับดูน้ำที่กระเพื่อมขึ้นมันเปลี่ยนท่าทีในการดูเพราะว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียหรือส่วนที่กลัวจะเสียผลประโยชน์จากความตกใจขนาดว่าร่างกายจะถูกทำร้ายเห็นไหมเนี่ยอันนี้เรียกว่าสภาวะธรรม ที่เป็นอาการที่วิธีการดูมันสำคัญตรงนี้มันต้องดูได้ใจเป็นกลางไม่เข้าไปทำงานวิจัยแบบมีส่วนได้เสียแล้วไม่เป็นกลางเห็นไหมมันเรียนเครื่องมือ เข้าใจไหมดูจากน้ำไปก่อนนะแล้วคิดว่าน้ำเป็นธรรมชาติไหมหนูน้อย แล้วข้างในนี้เป็นธรรมชาติไหมนามธรรมกับรูปธรรม เป็นธรรมชาติเหมือนกันแต่มันเปลี่ยนท่าทีในการดูเสมอ หรือเกิดน้ำตัวนี้ มันระเหยขึ้นไปเป็นก้อนเมฆและก้อนเมฆมันก็เปลี่ยนสีสันไปตามกาลเวลาตอนเช้า มันถูกย้อมด้วยสีแสงตะวันเป็นสีชมพูเป็นสีทองระเรื่อ นี่ประโยมแล้วมันก็เคลื่อนไหวไหม เพราะมันทนอยู่กับที่ไม่ได้ตอนตัวมันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนจริง มันแค่เป็นละอองน้ำที่ประกอบกันชั่วขณะเป็นกระแส และก็สีสันมันก็ไม่ได้มีตัวตนจริงเหมือนอารมณ์เหมือนกันมันถูกกระทบด้วยอากาศที่ดีอากาศที่เย็นเห็นไหมมันก็ถูกย้อมด้วยกาลเวลาที่นุ่มนวลอ่อนโยนมันก็คลุกรุ่นอบอวลหอมหวานสบายใจขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้ากลางวันไปเดินตากแดดล่ะเหมือนหมู่เมฆก็จะเปลี่ยนสีสันมาอีกถ้าถูกแดดแรงสีชมพูมันก็จะหายไป กลายเป็นสีฟ้าหรือไม่มีแดดจ้าๆอะไรก็ขาวแสบตาตอนเย็นๆเปลี่ยนไปอีกสีนึงไหมเป็นธรรมชาติไหมก้อนเมฆ จิตใจกับร่างกายเป็นธรรมชาติไหมมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกันไหมโยมไม่ว่ารูปและนามที่ไหนพระเจ้าบอกให้ตามดูกายทั้งภายในภายนอกคือธาตุทั้งภายในภายนอกที่เป็นธาตุสี่ไม่ใช่เป็นธาตุสี่ข้างนอกหรือธาตุสี่ข้างในทั้งหมดล้วนแต่เป็นธรรมะเหมือนกันถ้าในหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือทั้งหมดเป็นแค่รูปธรรมกับนามธรรมซึ่งลักษณะไม่มีตัวตนเหมือนกันนะพอที่ดูจิตเนี่ยจิตคิดก็หายไปตกใจก็หายไปอ้าวมันไม่เห็นเป็นเราที่ไหนเลยแต่เพราะความไม่รู้ไงแล้วก็ไปคว้าว่าไอ้ความตกใจเนี่ยเป็นเรา